เคยไหมที่รักษาหลุมสิวไม่หายสักที เห็นคนอื่นรักษามาแล้วทำไมดีกว่า เดี๋ยววันนี้หมอจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะหมอเหมียวจาก Moji Clinic นะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาหลุมสิวนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าแต่ละคนรักษาหลุมสิวทำไมได้ผลไม่เหมือนกัน บางคนได้ผลดี บางคนทำไมไม่ค่อยเห็นผล ก่อนอื่นเราต้องมารู้ถึงชนิดของหลุมสิวก่อนนะคะ ซึ่งหลุมสิวมี 3 ชนิด แต่ละชนิดก็จะตอบสนองต่อการรักษาไม่เหมือนกันนะคะ อันแรก Ice Pick Scar นะคะ ก็จะเป็นสิวปากแคบไม่เกิน 2 มิลลิเมตรแล้วก็ค่อนข้างลึกนะคะ สิวประเภทนี้จะตอบสนองต่อเลเซอร์น้อยนะคะ ก็จะต้องเลือกเลเซอร์ที่ลงลึกถึงจะสามารถแก้ปัญหาหลุมสิวชนิดนี้ได้นะคะชนิดที่ 2 ก็เป็น Box Scar Scar ลักษณะคล้ายกล่องนะคะ ก็จะตื้นกว่า Ice Pick นะคะ สิวประเภทนี้เป็นหลุมสิวที่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยเลเซอร์ได้ดีที่สุดนะคะ ชนิดที่ 3 นะคะ ก็เป็น rolling scar สิวที่เป็นหลุมแอ่งกระทะตื้นๆนะคะ หลุมชนิดนี้ก็รักษาค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าที่ก้นหลุมมักจะมีพังผืดดึงรั้ง ซึ่งเรามักจะทำเลเซอร์ร่วมกับการใช้เข็มตัดพังผืดที่ก้นหลุมสิว ซึ่งเรียกว่า subcision ค่ะ เครื่องมือรักษาหลุมสิวที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะมี 2 ประเภทนะคะ คือกลุ่ม fractional laser กับกลุ่ม fractional radio frequency หรือว่า fractional RF นะคะ พูดถึงที่มาของ fractional laser กันก่อนนะคะ สมัยก่อนเวลารักษาหลุมสิว เราก็จะใช้เลเซอร์กรอพื้นผิวทั้งข้างบนออกทั้งหมด ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้พักฟื้นนาน แล้วก็มีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในผิวคนเอเชียก็จะมีรอยดำจึงเป็นที่มาของการคิดเครื่องแบบ fractional laser ซึ่งเป็นการยิงพลังงานกระจายเป็นตารางทำให้ลดการบาดเจ็บของพื้นผิว พักฟื้นน้อยกว่า ก็ผลข้างเคียงน้อยกว่าค่ะ ซึ่ง fractional laser ก็ยังแบ่งเป็น fractional CO2 กับ fractional erbium นะคะ fractional CO2 ก็จะมีหลายยี่ห้อ มีข้อดีคือลงได้ลึกกว่า fractional erbium แต่ผลข้างเคียงก็จะเยอะกว่า เช่นพวกเรื่องรอยดำหลังเลเซอร์ค่ะ ส่วน fractional erbium ที่เรารู้จักกันดีก็จะมี Fraxel Finescan Fotona ซึ่งเป็นเครื่องที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาใหม่และมีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม fractional radio frequency หรือ fractional RF ซึ่งกลุ่มนี้จะใช้พลังงานคลื่นวิทยุแทนพลังงานเลเซอร์ทำให้ปัญหารอยดำหลังการรักษาน้อยกว่ากลุ่มแรกนะคะ จะมี 2 แบบคือแบบไม่มีเข็มกับมีเข็มนะคะ แบบไม่มีเข็มเครื่องที่เรารู้จักกันดีก็คือเครื่อง eMatrix ส่วนที่มีเข็มก็จะมีหลายยี่ห้อเช่นกัน เช่น Scarlett Fractora Vivace การที่มีเข็มเราก็จะสามารถส่งพลังงานลงไปได้ลึกกว่านะคะ ซึ่งตัวมีเข็มก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ เพราะเข็มที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็น nano needle ซึ่งคมและเล็กมากไม่เจ็บเลยค่ะ อย่างเช่นเครื่อง Vivace ซึ่งหมอเลือกใช้ให้เคสหลุมสิวที่คลินิกเป็นประจำ และได้ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ อื่นๆ เช่น Pico Laser นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฮิตกัน ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ที่เน้นรักษาเม็ดสี แต่ก็มีโหมดสำหรับรักษาหลุมสิวได้ด้วย เครื่องนี้เหมาะสำหรับหลุมสิวตื้นๆ แล้วก็มีร่วมกับรอยดำด้วย อันต่อมาคือ Dermapen หรือ derma roller ซึ่งจะเป็นการใช้เข็มจำนวนมากกลิ้งบริเวณผิวหนังที่เป็นหลุมสิวนะคะ อันนี้ก็สามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้เช่นกัน แต่ว่าการกระตุ้นจะไม่เยอะเท่ากลุ่มพวกเลเซอร์หรือว่ากลุ่ม fractional RF แล้วก็มีผลเสียคือต้องพักฟื้นนาน เพราะว่าตัวนี้ใช้เข็มกลิ้งบนหน้าก็จะมีเลือดออกเยอะ อาจจะต้องล้างหน้าด้วยน้ำเกลือเป็นสัปดาห์ แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยอะไรไม่ค่อยแนะนำนะคะ ต่อมาคือฟิลเลอร์นะคะ เราก็สามารถฉีดฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มเข้าไปที่หลุมสิวได้เหมือนกัน ข้อดีก็คือเติมปุ๊บเต็มเลย ไม่ต้องรอร่างกายสร้างคอลลาเจน แต่ข้อเสียก็คืออยู่ได้ไม่นานตามระยะเวลาของฟิลเลอร์ค่ะ กลุ่มสุดท้ายจะเป็น PRP Growth Factor หรือพวก Stem Cell กลุ่มนี้หมอจะใช้ฉีดเสริมในเคสหลุมสิว หลังจากทำด้วยเครื่องมือนะคะ เพราะว่าจะช่วยกระตุ้นการสร้างการซ่อมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ถึงเราจะมีเครื่องมือที่ดีๆมากมายสำหรับการรักษาหลุมสิว แต่วิธีที่ดีที่สุดคือป้องกันไม่ให้เกิดสิว หรือว่าเกิดสิวขึ้นมาแล้วควรจะรีบรักษาไม่ปล่อยให้อักเสบลุกลาม ซึ่งจะทำให้เกิดหลุมสิวตามมาได้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องหลุมสิวอยากจะให้หมอช่วยดูว่าเหมาะสมกับการรักษาวิธีไหน สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Inbox หรือว่า Line @mojiclinic สำหรับวันนี้หมอขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ